ก็สวัสดีครับ อุทยานบ้านสวนยามเย็นของวันนี้วันไหนก็แล้วแต่แต่วันนี้แหละ มีแต่เสียงไก่ผมเลยเนี่ย ก็เดินให้เข้าไก่ไปไปมามาในสวนนะครับพอดีก็ผลงานที่เราเริ่มเห็นก็รู้สึกดีใจกันเลยว่า อ่าอยากนำเสนอให้ดูนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น กบครับผม กบในสวนกบที่ผมเคยปล่อยเคยอะไรเป็นพันไว้ แล้วก็อยากให้เขาอยู่แบบไม่ได้อยู่ในบ่อปูนอ่ะ อยากให้เขาอยู่กับสวนอยู่กับเป็ดอยู่กับไก่คือผมอยากลองเหมือนกันว่าเขาอยู่คละกันได้ไหม ในเมื่อเราปลูกหญ้าปลูก พืชหลายๆอย่างให้มันเป็นที่ซ่อนด้วยที่อะไรด้วยเขาดูว่าเขาจะอยู่แบบผสมผสานกันได้ไหมอันนี้เป็นการลอง แต่ว่ากบเขามีก่อนหน้านี้แล้วแต่เพราะว่าพอผมเริ่มเอาไก่โยกย้ายไก่มาฝั่งนี้บ้าง อะไรบ้างหลายๆอย่างมาเริ่มเปลี่ยนแต่เขาก็ยังยังเริ่มเริ่มเห็นชัดเจนกว่าเดิมก็คือ <coughs> อันเนี้ย ไม่รู้กล้องจับเห็นหรือเปล่า
อืมมันดูให้อยู่
สุดท้ายสิ่งที่เรา ตั้งใจแล้วปล่อยไว้เห็นแค่นี้ก็ยังดีใจแต่ถามว่ามีมันมีเยอะกว่านี้เพราะว่ากลางคืนเสียงเขาร้องอยู่แต่กลางคืนเราไม่ไม่มีไฟที่จะพอที่จะส่องเห็นชัดมาก ก็เลยอาศัยช่วงกลางวันดีกว่าเพราะวันนี้ช่วงค่ำๆเกือบค่ำละประมาณห้าโมงครับมันก็ จังหวะดีเดินไปเดินมาเห็นก็เลยว่าเก็บภาพให้ดูสักหน่อย เพราะว่ามันก็ไม่เสียเปล่าที่เราอยากให้เขาอยู่ด้วยกับเราแล้วเขาก็อยู่จริงๆอ่าผมคิดว่าสักพักคงจะเริ่มมีลูกออสเล็กๆอย่างนี้เยอะอยู่เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นชุดแรกๆตอน เอ่อไข่น่าจะประมาณช่วงหลังสงกรานต์ อ่าที่มีฝนมีอะไรเริ่มเริ่มไข่เริ่มผสมพันธุ์เริ่มมีไข่เพราะว่าเขาจะประมาณแม่โป้งเท้าเราอ่ะอ่า นี่น่าจะเป็นชุดแรกๆ เพราะว่าเขาเห็นเราบ่อยเขาคุ้นเขาจะไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่ก็อย่างนี้แหละบางทีมันก็เป็นความสุขเล็กน้อยที่เราอยากอยากจะลองดูเพราะว่ากบที่อยู่ในบ่อปูนเราฝั่งนู้นที่เลี้ยงกับปลาดุกข้างบน ก็ยังมีอยู่ครับแต่อันนี้คือรุ่นก่อนๆที่เราปล่อย ว่ากบบริเวณรอบๆจะไม่ค่อยมีละ ผมก็เลยปล่อยหลายคู่เหมือนกันปล่อยอยากให้เขาอยู่อยู่ร่วมๆกันในสวนนี่แหละ ผมว่ามันน่ารักดีนะ เมื่อก่อนเคยแอบแต่ไปส่องอยู่ตามป่าตามอะไรตามสระน้ำ อันนี้อยู่ในสวนอยู่ในบ้าน อันนี้บ่อเลี้ยงกบธรรมชาติ ใช่ไหม
<chuckles>
<laughs> ก็อยากลองเหมือนกันอยากให้เขาอยู่เต็มไปเนี่ยทั้งเป็ดทั้งไก่อะไรก็ดูมาเขาจะอยู่ด้วยกันได้ไหมเพราะว่าเขาก็มีน้ำเป็นที่หลบมีรูมีเอ่อก่อไม้ก่ออะไรที่เอ่อหลบซ่อนกันได้อยู่จุดหนึ่ง ก็อยากอย่างนั้นนะครับอยากผสมผสานดู ถ้าจังหวะดีๆวันไหนเยอะก็จะเก็บภาพมาให้ดูครับว่าอาจจะมีเต็มหรือไม่ก็เดี๋ยวรอหาไฟอะไรที่มันสว่างเยอะๆหน่อย จะมาส่องยามค่ำคืนว่า มันมีกบมีอะไรสัตว์ที่ผมปล่อยหลายๆอย่างอยู่ในเนี้ย เมื่อเป็ดเมื่อไก่เขาขึ้นนอน สิ่งเหล่านี้เขาจะออกมายามค่ำคืนนั่นแหละเดี๋ยวรอให้จังหวะที่มาหาไฟอะไรที่มันสว่างๆหน่อยมาส่องแล้วกัน อ่าเสริมภาษาให้นิดนึงเนาะ
อือฮึ
กบคือแก๊บ
แก๊บ
แก๊บ
อือฮึ
แก๊บคือกบ
อือฮึ
อ่า ถ้ากบใหญ่เขาเรียกแก๊บกบ
แก็บกบ
แก๊บกบก็คือตัวที่ใหญ่ขึ้นมาเป็นตัวใหญ่เลยอันนั้นคือกบ
อืม
กบคือตัวใหญ่แต่ถ้าอังแก๊บ
อืม
อ่าคือไงแยกแยกคำเนาะอังแก๊บเนี่ยเป็นการย่าง ย่างกบนะ
อืม
อังแก๊บบ๊อบ
แกบ๊อบใช่ไหมอ๋อแกบ๊อบ
อ่านั่นคือแก๊บบ๊อบคือกบยัดไส้
อืม ไม่เห็นเป็นอาหารขึ้นชื่ออะไรงงๆชื่อมัน
อืมเพราะภาษาเกี่ยวกับกบนี่เยอะเหมือนกันนะ
อืม แล้วถ้าเป็นเขียดเนี่ยเขาเขาเรียกอะไรเขียด
เขียดก็ เก็บเก็บเสรา
ชะโร
เก็บเสราคือตัวเขียดก็คือตัวไม่ใหญ่เนาะ
อืม
ตัวตัวตัวใหญ่ดำๆตัวนี้บ้าง
อ๋ออ๋ออ๋อ
นั้น ผมมีเนี่ยแอดแอดนี่เขาเรียกคนอัด
<chuckles>
พูดเยอะเดี๋ยวผมต้องหาภาพไปดูแล้ววันหลังค่อยเจาะหาอะไรเรียกอะไรดีกว่าก็ประมาณนี้แหละครับ
อืม
อังแก็บกบสวัสดีครับ <laughs> ก็ ว่าจะจบแต่ก็ยังไม่จบครับ เคยปล่อยไปเยอะเหมือนกันแต่พอดีเจออยู่ตัวหนึ่ง แต่ฝั่งนี้จะเห็นเยอะอยู่แต่วันนี้พอดีไปเจอใกล้ๆกันกบก็เลย นายปูนาครับ ผมจับอยู่ข้างล่างเมื่อกี้ อันนี้คือตัวผู้โอ้ ก้ามปูเนาะ
กามปู
ก้ามปูจะใหญ่ท้องก็นี้จะมีฝาปิดเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
เล็ก
หรือเล็กถ้าตัวเมียก็จะใหญ่
ๆอืม
ตัวเนี้ยคือตัวผู้อ่าเห็นไหม ผมจับจากนามาผมเมื่อก่อนผม ตักไซบ้างอะไรบ้างได้เสร็จผมก็เอามาปล่อยไว้ในสวนนี่แหละปล่อยปล่อยอยากให้มันอยู่ด้วยอย่างนี้แหละแล้วก็ได้เห็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาเดินแล้วแต่เขาจะไปทางไหนวันนี้ หรืออาจจะกลับที่เดิมของเขามั้ง แต่ต้องดูไงเดี๋ยวไก่มาจัดการหมด <laughs> แต่ถ้าเราอยู่ในน้ำเราก็รอดนะ ไปไปได้ ไปลงไป อย่าลืมสับตะไคร้ครับเอ้ย